สวัสดีค่ะ Fun Japan TV จุ๋มนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำบริการนะคะเกี่ยวกับกล่องขนมญี่ปุ่นนะคะ ที่เราใช้ชื่อว่า お菓子 BOX นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ได้ติดตามเพจของเรานะคะ จะเห็นนะคะว่าเรามีการจัดแคมเปญนะคะในการแจกกล่องขนมญี่ปุ่นฟรีไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมากนะคะสำหรับในครั้งนี้นะคะ ทางเรานะคะก็เลยได้จัดแคมเปญใหม่นะคะ แต่ว่าเป็นบริการที่ให้เพื่อนๆนะคะ สมัครเป็นสมาชิกกับเรานะคะ แล้วเราก็จะมีการส่งขนมไปให้นะคะ ค่ะสำหรับกล่องขนมนะคะ ที่ทาง Fun Japan นะคะได้จัดไว้ให้นะคะ ก็จะเป็นขนมนะคะที่จะเป็นออกตามฤดูกาลเท่านั้นนะคะ หรือว่าขนมที่มีจำนวนจำกัดนะคะ ขนมที่เพิ่งออกวางใหม่นะคะ ซึ่งรับรองว่าจะไม่ซ้ำกับที่อื่นนะคะ แล้วก็จะได้สินค้าสดจากญี่ปุ่นทางแน่นอนค่ะ ค่ะอันนี้นะคะก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะคะที่เรานำมาแนะนำนะคะ ซึ่งสำหรับใครที่สั่งบล็อกเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็จะได้รับตัวอย่างบางตัวแน่ๆ เพราะว่าเราจะมีการสุ่มสินค้าไปให้นะคะ ทีนี้เราจะมาลองชิมกันดีกว่านะคะว่า จะชิม อันไหนดีให้เพื่อนๆดูนะคะว่าอันไหนน่าทานอะไร มาตัดสินใจ เป็นอันไหนดีนะ ของเมจิน่าสนใจนะคะ กล่องแพ็กเกจน่ารักมากเลยอะค่ะชอบ ถ้าเห็นนะคะก็คือจะเป็นรูปของเกล็ดหิมะนะคะ ซึ่งก็บอกได้เลยว่าสำหรับฤดูหนาวเท่านั้นนะคะ รสไหนดีรสไหนดี แต่ว่าเนื่องจากเป็นคนชอบสีชมพูขอชิมสตรอเบอรี่ละกันนะคะ เวลาแกะนะคะก็จะมีบอกนะคะว่าให้แกะตรงไหนนะคะ แต่ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ แกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นแพ็กเกจเล็กๆอีกนะคะ นี่นะคะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ ว่ารสชาติข้างในจะเป็นยังไงนะคะ เป็นช็อกโกแลตเล็กๆเท่านั้นเองนะคะ จริงๆข้างนอกเนี่ยจะเคลือบด้วยผงช็อกโกแลตอีกทีนึงนะคะ หอมทั้งกลิ่นช็อกโกแลตแล้วก็กลิ่นสตรอเบอรี่ด้วยอะค่ะ อร่อยอร่อยจริงๆค่ะ คือละลายในปากจริงๆสมชื่อจริงๆนะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าเพื่อนๆนะคะคงจะตัดสินใจตกลงที่จะซื้อขนมกับเราได้เลยนะคะ รับรองนะคะอย่างที่บอกว่าเป็นขนมที่มีขายเฉพาะแค่ฤดูกาลเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าจะให้แนะนำนะคะ แนะนำเป็นแบบ premium box จะดีกว่านะคะ เพราะว่านะคะบล็อกของพรีเมียมเนี่ยก็ตามชื่อเลยนะคะว่าเราจะมีส่งเป็นบล็อกพิเศษไปให้นะคะ ซึ่งส่วนของบล็อกพิเศษอันนี้นะคะ ก็คือจะมีลวดลายที่เป็นแพ็กเกจเฉพาะเทศกาลคริสต์มาสเท่านั้นนะคะ แล้วก็ปีหนึ่งจะมีขายแค่ครั้งเดียวคือเดือนธันวาเท่านั้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆตัดสินใจรีบสั่งกันตอนนี้เลยนะคะสำหรับบล็อกเดือนพฤศจิกายนนะคะสำหรับรายละเอียดนะคะ ก็สามารถติดตามได้นะคะที่ทาง Facebook นะคะ แล้วก็เว็บไซต์ของ Fun Japan Thailand นะคะ ค่ะ วันนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วยังไงค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย